พร้อมสิไปกับเขา แล้วแม่นบ่ ตัดสินใจถือบ่น้อคนดี อยู่กับอ้ายมีแต่ความเหงา อยู่กับเขาเจ้าบอก happy อ้ายนี้น้องบอกบ่มีความหมาย สวัสดีครับ พร้อมสิจบกับอ้ายอีหลีบ่นา ก็ยอมยินดีหลีกทางทั้งที่เสียใจ เหตุจังใดน้องจังสิหา เจ้าหูจักเขาหลายแล้วไป สรุปความหักของเฮาจบแล้วแม่นบ่ คนหมดรักก็ยอมปล่อยไป ห้ามจังได้น้องก็บ่ฟัง บ่เหนียวรั้ง ถ้าเจ้าบ่แค่หัวใจ ไปนำเขาสา ให้คนสาวว่าเจ้ามีแฟนใหม่ อ้ายกะสิไป เดินตามทางของคนถูกทิ้ง คนผู้ดีจังน้องให้เจ้าไปโลด คนจนจนคืออายให้มันตายโลด จะทนอยู่ต่อทำไม เจ้าบ่ฮักอาย สวัสดีครับ ผมเจมส์อนันต์นะครับ สังกัดค่ายเพลงนาทามเรคคอร์ดนะครับ เมื่อนี้นะครับมาพร้อมผลงานเพลงไปนำเขาสานะครับ ฝากพี่น้องนะครับ ฝากแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ สุภูสุคนนะครับ รักหนุ่มคนนี้ด้วยนะครับ เจมส์อนันต์ฝากไปกับพี่น้องนะครับ ถ้าคนมันบ่ใช่นะครับ ในเมื่อเขาทุ่มเทไปแล้วกับปล่อยไปนำเขาสาเนาะ มอบให้คนอกหักนะครับ ผิดหวังเสียใจกับความรักนะครับ คนหมดรักก็ยอมปล่อยไป หากจังได้น้องก็บ่ฟัง บ่เหนียวรั้ง ถ้าเจ้าบ่แค่หัวใจ ไปนำเขาสา ให้คนสาวว่าเจ้ามีแฟนใหม่ อ้ายกะสิไป เดินตามทางของคนถูกทิ้ง คนผู้ดีจั่งน้องให้เจ้าไปโลด คนจนๆ คืออ้ายให้มันตายโลด จะทนอยู่ต่อทำไม เจ้าบ่ฮักอ้าย จะทนเจ็บอยู่ทำไม กับคนหลายใจ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับสำหรับเสียงปรบมือนะครับ ขอบคุณทุกๆ กำลังแรงใจนะครับ มื้อนี้ผมบ่ได้มาผู้เดียวนะครับ มาพร้อมน้องสาวหล้านะครับ ก่อนสิไปพบกับน้องมะลินิดานะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ต้องขอนะครับ กราบขอบพระคุณนะครับ ประถมบันเทิงศิลป์ คุณพ่อดาบสอนนะครับ ที่ให้ศิลปินน้อยๆ นะครับ คนนี้ได้ขึ้นมานะครับ บนเวทีแห่งนี้นะครับ ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ และก็ขอฝากพี่น้องนะครับ แฟนคลับหมอลำปฐมนะครับ มื้อนี้มาทั่วประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ค่ำคืนนี้สนุกกันอย่างแน่นอนนะครับ และก็ขอฝากนะครับ ค่ายเพลงนาทามเรคคอร์ดนะครับ ซึ่งเป็นค่ายเพลงของคนอีสานบ้านเฮานี่แหละนะครับ เฮามีศิลปินหลากหลายนะครับ ติดตามได้ทาง YouTube นะครับ หรือว่าติดตามผมนะครับ เจมส์ อนันต์นะครับ ได้ที่ Facebook นะครับ เจมส์ อนันต์ พิมพ์ภาษาไทยนะครับ แล้วก็ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปนะครับ พบกับสาวซานะครับ ทางเมืองดอกลำดวนนะครับ มะลินิดา เจ้าของผลงานเพลงย้านคนคุยใหญ่ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ